นิทานหูยาวเล่าเรื่อง เสนอตอน น้องสามสี อื้อ เดี๋ยวนี้น้องสามสีรู้เรื่องขึ้นเยอะแล้ว แม่เลยอนุญาตให้สามสีพาน้องสีสันและน้องสดใสมาเดินเล่นได้ แต่น้องของสามสีอึออกมา เรื่องราวจะเป็นอย่างไร ติดตามได้ทางนิทาน หูยาวเล่าเรื่อง ทาง Thai PBS Podcast ตอนน้องสามสีอึ สามสีพาน้องสีสันและสดใสมาเดินเล่นณเมืองสายรุ้ง
อากาศดีจังเลยวันนี้ มามามา น้องสีสันน้องสดใส ตามพี่สามสีมาเลยนะเมียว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 
น้องของสามสีอะโตเร็วมากเลย รู้เรื่องแล้วด้วยใช่ไหม ทีนี้จะไม่หลงแล้วเนาะเมียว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 
นั่นสิ แล้วก็ไม่ทำอะไรพังแล้วด้วยนะ สามสีสบายใจสบายใจ เมียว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 มามามาเดินตามพี่สามสีมานะ
เอ๊ะ แล้วทำไม อยู่ๆน้องๆหยุดเดินแล้วล่ะ
เมียว น้องอึน่ะ ไม่มีอะไรหรอก เดี๋ยวพอน้องอึเสร็จแล้วเราก็ไปกันต่อได้เลย
เมื่อน้องสามสีอึเสร็จแล้ว สามสีก็ออกเดิน
สามสี สามสี น้องเอื้อ สามสีกลับมาทำความสะอาดพื้นก่อนดิ
หืม เมียวไม่เอาอ่ะเหม็น
สามสีทิ้งไว้แบบนี้คนอื่นเดินผ่านไปมาก็เหม็นดิ นี่มันหน้าบ้านครูนกแก้วเลยนะ หูยาวยังเก็บอึของน้องหูยาวเลย
ก็น้องหูยาวอื้อเป็นเม็ดนี่ แล้วก็ไม่ได้เหม็นมากด้วย แต่ดูสิเนี่ย ของสีสันกับสดใสอ่ะ เอ้ย
โอ้ย สามสีอ่ะยังไม่ชอบอึของน้องตัวเองเลย แล้วจะทิ้งไว้แบบนี้ได้ยังไง นี่มันหน้าบ้านครูเขานะ ครูนกแก้วอ่ะมองไม่เห็น ถ้าครูเหยียบอึน้อง สามสีจะว่ายังไง
เมื่อครูนกแก้วได้ยินเสียงสามสีกับหูยาวจึงเดินออกมาดูและเกือบเหยียบอึของน้องสีสันและน้องสดใส
อ้าว สามสี พาน้องมาด้วยใช่ไหมจ๊ะนั่นน่ะ ครูได้ยินเสียงลูกแมวร้อง ตัวน้องแค่ไหนละจ๊ะ เดี๋ยวครูเดินออกไปหานะ
ครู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 อย่าเพิ่งเดินออกมาฮะ น้องสีสันกับน้องสดใสอึไว้หน้าบ้านครูฮะ
ครู ระวังนะ เฮ้ย ครูเกือบออกมาเหยียบอึของสีสันสดใสซะแล้วเมียว อ้าวเหรอจ๊ะ พอหูยาวบอกเนี่ย กลิ่นก็โชยมาเลยนะ ครูนกแก้ว สามสีขอโทษ แต่ว่าสามสีไม่ได้เอาอะไรมาเก็บอึน้องเลยเนี่ยเมียว ไม่เป็นไรจ้ะสามสี เดี๋ยวครูเข้าไปเอาถุงพลาสติกในบ้านมาให้
เนี่ย วันหลังถ้าสามสีพาน้องมาเดินเล่นอีก สามสีต้องเตรียมอุปกรณ์ให้พร้อมนะ น้องอ่ะยังเล็ก ก็ทำอะไรเลอะเทอะเป็นธรรมดา
ได้ได้อีกหน่อยอ่ะ สามสีพาน้องมาเดินเล่น เดี๋ยวสามสีจะเตรียมถุงพลาสติกไว้เก็บอึน้อง อืม อีกหน่อยน้องโต ก็น่าจะมีอึเลอะเทอะแล้วละมั้งเมียว อ่ะ นี่จ้ะ สามสี ครูเอาที่ตักดิน แล้วก็ถุงพลาสติกมาให้ละ แล้วก็กระดาษชำระตรงนั้นด้วยจ้ะ เมียว
เพื่อนๆครับเวลาเราพาน้องหมาน้องแมวไปเดินเล่นอย่าลืมพกถุงพลาสติกหรือกระดาษชำระมาด้วยนะครับถ้าน้องอึเราต้องเก็บให้เรียบร้อยจะได้ไม่รบกวนคนอื่นและทำให้สถานที่สะอาดน่าอยู่ไม่ว่าอึจะเป็นเม็ดหรือเลอะเทอะแค่ไหนก็ต้องรับผิดชอบนะครับแบบที่หูยาวบอกไว้เลยว่าเลี้ยงน้องต้องดูแลน้องให้ดีแล้วพบกันใหม่ในนิทานหูยาวเล่าเรื่องทาง Thai PBS Podcast ตอนต่อไปนะครับ